แมปอะไรไม่รู้คิดไม่ออกครับ ขอชื่อหน่อย ขอชื่อหน่อยก็ ชื่อก็หน้าช่องเลย ชื่อ godoBX เหมือนเดิม GODOBX โอเคไหม คิดแมปก่อนเอาอะไรดี เล่นได้นานๆหน่อย เซลอะไรสักอย่าง เอาแมปนี้แล้วกัน Sell to the world ไม่อย่างมันมิสเตอร์บีตรงนั้น มันนี่เจเนเรเตอร์อะลองเล่นดูก็ได้ เล่น เดอะอะไรนั่นอะ อะไรนะ เดี๋ยวลองดู แอดแล้วครับ โอเคแป๊บหนึ่ง ลองดูก่อนแบบนี้เป็นไง เปิดมาได้แบตอีกแล้ว คลิปไม่พีซ แบบนี้ไม่ต้องเล่น เดี๋ยวผมเล่นด้วย โอเค แต่แบบสัตว์ แบบนี้มันไม่ต้องเล่นเลย สไตล์อะไรเนี่ย โอไฮโอ โอ้ ไม่ทันอีกแล้ว งั้นก็ add มาแล้วกันชื่อผมสั้นดี เดี๋ยวไปรับ add เอง add แล้ว ไหน ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มี หาแบบใหม่ดีกว่า ทักทายอะไร โอ้ยแมปอะไรดีไหมเนี่ย ไม่มีแมปดีเลย งั้น ก็ผมบอกว่า ให้คุณน่ะแอดผมมา เข้าใจไหม ผมให้คุณน่ะแอดผมมา สวัสดีครับ พี่ครับว่าไง ได้เวลาใช้แมปที่ต้องใช้สมองอีกแล้วสินะ พี่รับแอดยัง แอดมาตอนไหนน่ะ แอดมาไวเกิน โอ้เล่นครึ่งชั่วโมงเพื่อฟรีแอดมิน ก็มาดี ถ้าใครเข้าตามเนี่ย ไม่ครับ เกมดีนะเนี่ย มีแนวตั้งได้ด้วยโอ้ leaderboard ก็ยาวเกิน แล้วใช้สมองตรงไหนเนี่ยแบบเนี้ย ใช่ ครับ224มีสมองนะเนี่ย รู้งี้มันงี้งานละ ล่วง โอ้ แอดแล้วโอเคขอบคุณมาก เดี๋ยวไปรับ จะดีมากเลยถ้าเกมดีมาก โอ้น่าจะออกเกมยังขายของได้อีก โอเค มาดูดิ ยังไม่ได้แอดเลย แอดไหนอะ ยังไม่ได้แอดเลยไม่ใช่เหรอ เอ้า ก็ได้เล่นด้วยไง แอดแล้วก็ได้เล่นด้วยแค่นั้น เราก็ขี้เกียจพิมพ์ชื่อเหมือนกัน ว้าวคนละแมปจริงด้วย อุ้ยเดี๋ยวนะ พี่รู้จักแมป Forsaken ไหม รู้จักอยู่แล้ว อืม เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวมาแป๊บนึง ไปดูอย่างอื่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวมา ว้าย แป๊บนึง ยังเคี้ยวไม่หมด กดไปแล้ว ใช่ไหม นี่ใช่ไหม น่าจะใช่ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าง่วง เล่นอันนี้แล้วกัน ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่แล้ว อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย ซูมสิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่คือออบบี้ที่เล็กที่สุดในโลก
อันนี้คือออบบี้ที่เล็กที่สุดในโลก ไม่นะ ไม่สามารถเข้าได้ จะต้องเข้าไปในรูตรงนี้ แล้วก็ขึ้นบันได ขึ้นไม่ได้ ขึ้นบันไดไป ทำไมมันเป็นอย่างนั้น เอ๊ะ เราจะต้องวิ่งข้ามไป 199 วันนะคะ
ไม่ได้แล้ว แหลกมากๆ เอ้า โธ่ มาตีทำไมเนี่ย นี่นะ ไม่สามารถเล่น 99 วันได้เพราะเนื่องจากความแหลก
อย่ามาตีนะ
นี่ไง บันไดแปลก โหกระโดดไม่สูงเลย เดี๋ยวจอยไปจะดีมากเลย ย่าน้อง น้องอย่าตีพี่นะ กดแอดไม่ได้ด้วย อย่าตาย น้องอย่ามาตีพี่นะ ไม่ มันกระโดด มันแบบว่ากระโดดแบบไม่สูง ดูนะ ตึ๊บ ใครน้อง ว้าว น่าคนเสื้อฟ้านั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ เห็นไหม น่ะเห็นไหม ที่มันเดินอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยนะ ถามนะบอกมันเนี้ย นี่ วอลฮอปไม่ได้ อย่า ไอ้น่าเกลียด เล่นยากมากแบบนี้ ตืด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  โอ้โห ไม่ทันละ เกมช้ามาก นี่คือเกมที่ดีที่อยู่ในโลก เพราะทุกคนตัวเล็กไปหมด ใครๆก็กระโดดไม่สูง ขอดิส ดิสไหนนะ อุ๊ย นายเล่นปลูกสวนได้ไหม เล่นได้ไหม ได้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  สวัสดีพี่จำผมได้ไหม จำได้ หมายถึงจำแค่ชื่อ จำแค่ชื่อ กดแอดไม่ได้ทำยังไง เคยกดแอดไหมเนี่ย ขอบคุณเดี๋ยวจอยไป save me save me เดี๋ยวจดกอยไป เดี๋ยวจดจอยไป เดี๋ยวกดจอยไป save me save me ได้เวลา ที่จะมาเซิร์ฟเวอร์วี ไม่มี มีแต่แรปเตอร์ ข้อความนี้อยู่นะ แล้วก็ตรวจสอบดูข้อความไม่ งั้นลิงก์ ขอ ครับ เล่นด้วยได้ไหมครับ เล่นได้ <sighs> ครับ เล่นด้วยนะครับ ได้ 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 อยากเข้ามาก็เข้ามา ได้เวลาจอย อย่าบอกนะ เฮ้ย Bone Blossom แหลกมากเกมนี้ ว้าว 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 กะปิปลาร้า อย่า อย่า จำไว้ ไอ้กะปิปลาร้า บอกว่าอย่ามาปลาร้า พี่ไม่ชอบ อย่ามากะปิปลาร้า ไม่ชอบปลาร้า อย่ามากะปิปลาร้า ไม่ชอบ อย่ามากะปิปลาร้า ไม่ชอบ อย่ามากะปิปลาร้า ไม่ช่อย ไม่ช่อยอะไร บอกไม่ชอบ กะปิปลาร้า อย่ามากะปิปลาร้าแถวนี้ พี่ไม่ชอบกะปิปลาร้า ทักทายสวัสดี คนอื่นทักทายบอกสวัสดี บ้าบอ เกมแหลกมาก โอ้ไม่ เกมแหลกมาก อย่ามากะปิปลาร้า ไม่ชอบ ว้าว เกมแหลก ได้ กดติดตามแล้วครับ ดีมากครับ
นาย เราเอง คนในคลิป
ฮะ ครูคิด
นาย ว่าไง
ไง
กะปิปลาร้า เราอยู่ในคลิปใช่ปะ
คิดไหนอะ คิดไหน คิดอะไร พี่ครับ นั่น ที่ถือครับ กะปิ คิดอะไร คิดอะไรนะฮะ